รถใหม่ ที่ยังผ่อนไฟแนนซ์ไม่หมด อยากจะทำประกันภัยประเภท2บวก3บวก ดีหรือไม่ คลิปนี้มาเล่ามาแชร์ฟังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านครับ สำหรับรถ ที่ยังผ่อนชำระอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือไฟแนนซ์ต่างๆ ก็ดีนะครับ ปีที่ 2 เราอยากจะ ลดภาระค่าใช้จ่ายลง ต้องการที่จะทำประกันภัยประเภท2บวก3บวกนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ดีหรือไม่ได้หรือไม่ วันนี้ผมมาเล่ามาแชร์มาแนะนำให้ฟังครับ สำหรับรถใหม่นะครับ ที่ยังผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่นะครับ ผ่อนกับธนาคารอยู่ ไม่แนะนำนะครับ ให้ทำประกันประเภท2บวก3บวกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าหากเกิดเหตุ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝนตกถนนลื่น เราเกิดอุบัติเหตุครับ ลงข้างทางเนี่ยครับรถเสียหายทั้งคันเลย กรณีอย่างเงี้ยครับ ประกัน2บวก จะไม่ซ่อมรถให้เรานะครับ เราต้องซ่อมรถเราเองครับ ไหนจะผ่อนกับธนาคารด้วย รถก็ไม่ได้ขับ เห็นไหมครับ นี่คือ2บวก3บวกไม่ซ่อมรถเรานะครับ ถ้าหากเราไป เกิดอุบัติเหตุนะครับไปเฉี่ยวไปชนกับคู่กรณี แล้วคู่กรณีหนีไปอย่างเงี้ย กรณีที่เขาหนีไปจับคู่กรณีไม่ได้ ไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นรถคันไหนนะครับ ไปจอดไว้ตามห้าง ไปจอดไว้ตามตลาดนัด หรือว่าตลาดซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย แล้วเขามาเฉี่ยวมาชนเรา แล้วเขาหนีไป นี่ครับ2บวก3บวกก็ไม่ซ่อมรถเราเช่นกัน นะครับ รถเราเสียหาย บุบเสียหายเยอะแยะเลยนะครับ รถก็ไม่ได้ขับ แถม ก็ต้องผ่อนกับไฟแนนซ์ด้วย เพราะฉะนั้นครับ2บวก3บวกนะครับ จึงไม่เหมาะกับรถ ที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่ ที่ยังผ่อนชำระกับไฟแนนซ์อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าหาก เราทำประกันป.1 เอาไว้ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุประเภทไหนก็ตามนะครับ ประกันภัยป.1 ยังซ่อมรถเรานะครับ เดี๋ยวนี้ครับ สมมุติว่าเราผ่อน ทำประกันนะครับ ประเภทป.1 ซ่อมห้างไม่ไหวนะครับ ประเภทป.1 ซ่อมห้างนั้นจะรับตั้งแต่ 1-5 ปี ถ้าเกิน 5 ปีไปก็ซ่อมอู่ แต่ประกันภัยประเภทป.1 นั้น หรือว่า2บวก3บวกก็ดี เป็นประกันภัยประเภทภาคสมัครใจนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับ เลือกว่าจะทำซ่อมอู่หรือซ่อมห้างได้ ถ้าเรากำลังยังไม่ถึงซ่อมห้างนะครับ เราก็ทำซ่อมอู่ติดไว้นะครับ ซ่อมอู่ เบี้ยก็จะถูกลงมา หรือว่าบริษัทประกันเขามีแคมเปญต่างๆนะครับ เราอาจจะผ่อนบัตรเครดิตก็ได้ ผ่อนผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับ หรือว่าผ่อนกับบริษัทประกันนั้นๆก็ได้นะครับ เราเลือกเอา แต่อย่างน้อยครับทุกท่านสำหรับรถที่ ยังติดไฟแนนซ์อยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะขับรถดีนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยก็ตามนะครับไม่แนะนำนะครับให้ทำประกัน2บวก3บวกแนะนำให้ทำป.1 เท่านั้นครับ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ปรึกษากันได้ครับที่เบอร์โทร 062-979-2698 ผมปรีชามิตรแท้ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำครับถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ